ค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะมาส้มคลิปสูตรสองกันพี่น้อง สูตรหนึ่งผ่านไปแล้ว ฟังคำเตือนทั้งช่องกันเนาะค่ะเนาะ คำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะ ลงแนวทางให้ชม ลงฟรีๆห้ามดราม่ากัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง อันนี้บ่แมนห้าน้อยห้าน้อย ตัวนี้ เขาลงหาศูนย์ มันออก05 50ออก05 50กลับกันนั่นแหละพี่น้องมันเลขกลับกันเด้ สูตรนี่ลงไปแล้วเด้อสูตรนี้เด้อ สูตรนี้ลงไปแล้ว เหลืออันสิมาลงสูตรสองบัดนี้ ลงสูตรสองเด้อ มันบ่มาจับตัวบ่ถือกพี่น้องแต่ว่ามันก็มาเด่นให้เฮาอยู่ สามตัวเฮาก็บ่ได้ให้หลายคือเฮาจับเด่นสามสูตรมาใส่กันมันบ่เข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะ มาชมมาชมบาดนี้ จบคลิปไว้แค่นี้ซะก่อนอันนี้อันอื่นเข้ามาบัดนี้ นี่พี่น้องสูตรสอง แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาที่7สูตรสองเมื่อกี้ก็สูตรหนึ่งลงไปแล้วอันนี้สูตรสอง เด่นที่ห้า สูตรหนึ่งกับเด่นที่เจ็ดเจ็ดกับหกพี่น้องสูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งเด่นที่หกกับเจ็ด อันนี้สูตรสองเด่นที่ห้ากับหก พี่น้องมักสูตรใดเลือกเอา แนวทางลงให้เป็นแนวทาง หวยรัฐบาลเท่านั้น หวยลาวกับหวยรัฐบาลนั่นแหละพี่น้องรัฐบาลลาว ไม่ใช่รัฐบาลไทย อันนี้ก็บอกย้ำเสมอนะว่าแนวทาง แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ พาไปหายางชมเบิ่งข้างนอกกันนะคะเนาะไป ขอเวลาขอเวลา แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อพายางให้เบิ่งต้นบักเขียบอีหยังอยู่ข้างนอกคุณนะค่ะ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง บักนาว ปลาบักเขียบ โอ้เห็นแล้วหน่วยสุกหน่วยใหญ่เห็นแล้วพาไปเอาบักเขียบกันพี่น้องหมดหลายหลายไม่ได้เข้าไปได้นี่นะ เอาบักเขียบลงเลขความพี่น้องว้า โอ้โถโถโถอีมดเอ้ย มึงกระโพดโพดโพด อ๋อ หลายอยู่พี่น้องพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ โอ้ หมดอันนี้บกัดพี่น้องเป็นมดมันเป็นมดอีหยังอะมด มันมาเฮ็ดเป็นโรคเชื้อราใส่บ่ได้เอาอีหยังมาสีดนี่น่าสิสีดแน่เนาะ แล้วสิหมุนเข้าไปเอาอยู่พี่น้องหลายอยู่บักนาวเขาก็มี บักนาวก็หน่วยใหญ่ได้พี่น้องเด้อ เก็บไปได้10 กว่าโลแล้วได้พี่น้อง15 โลได้ นาวงทอต้นนี่ ได้ทอ เห็นบ่เห็นทอบ่ เก็บไปได้15 โลแล้ว โอ้ เทิงอันบ่งเทิงหยังเนาะธรรมชาติอีหลี เก็บเบิดนั่นแล้วก็มีสุดใหม่ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะบักสมมอเห็นบ่บักสมมอบ่พี่น้อง หมากส้มมอพุ่นน่ะ